ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะเอา มดหนามคู่อีกรังหนึ่งมาอวดนะ มดหนามคู่รังนี้นะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่ผมใส่ในนี้นะมันคือรังเดียวกัน แต่วันนี้ผมจับได้เพิ่มนะ มันก็จะได้เยอะ ประมาณหนึ่ง อันนี้ผมจับได้ตั้งแต่เมื่อเช้านะ แต่ว่าพอดีไปขายของก็เลยปล่อยน้องไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ ตอนจับผมก็เปิดฝาไว้ก่อน เพื่อที่แต่เราเรียกเพื่อที่จะใส่มดได้สะดวกนะ โกยมาโห สุดยอดมากโกยใส่ถังน้ำนะ ก็คือ มันก็โอเคนะเยอะเยอะมากนะมันเอามารวมกันน่ะมันเป็นรังเดียวกันนะ ตอนแรกลองใส่ไปตัวหนึ่งว่ารังเดียวกันหรือเปล่าสรุปว่าใช่ด้วย เอาไว้เดี๋ยวจะทำคลิป วิธีการ ทาแป้งตรงนี้นะครับ ซึ่งได้ผลจริงๆนะผมเพิ่งลองครั้งแรกอยู่เหมือนกัน ครั้งแรกเลยแล้วก็มีแป้งนิดเดียวไม่มีไม่เยอะนะ แต่ว่ามันก็มีประสิทธิภาพในการที่ป้องกันไม่ให้มดปีนขึ้นมานะครับปกติมดพวกนี้มันจะปีนชอบปีนมาอยู่ ประมาณอย่างเงี้ยมาอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ตรงฝาตรงเนี้ย มันชอบมานะครับ แต่เราไม่ชอบนะครับมันชอบครับ <laughs> อันนี้คือรังเก่านะรังเก่าก็ยังมีสมาชิกประมาณเดิมนั่นแหละ แต่ผมไม่แน่ใจช่วงนี้มันชอบฆ่ากันเองนะ ก็เลย แปลกๆอยู่ อันนี้ก็คือตัวผู้นะครับ ตัวผู้ตัวนี้กำลังโดนย่ำยีนะ ก็คือมันตายไปแล้วแหละ ประมาณว่ามันตายไปแล้วแหละ เนี่ยช่วงนี้มันก็ชอบมาอยู่กันมุมนี้นะ เนี่ยนี้คือตัวผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ผมก็หาไม่เจออีกตัวนะมันมี3ตัวที่จริง มันหายไปไหนตัวหนึ่ง ข้างบนนี้ก็ ไม่มีนะ เนี่ย ข้างล่างก็ไม่มีแล้วนะตัวผู้ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนอะ มาทักทายตรงนี้หน่อย นี่คือรังเก่ายังอยู่นะผมไม่ได้นี่นะ ไม่ได้เอาออกจากรังเก่านะ เพราะผมไม่แน่ใจว่ามันรวมกันได้ไหมเพราะว่า ไม่แน่ใจรังเดียวกันไหม แต่เนี้ยรังเดียวกันแน่นอนเพราะเจอด้วยกันนะผมเลยเอามารวบรวมกันแล้วมันก็ไม่ได้ฆ่าฟันกันนะ มันก็อยู่ด้วยกันได้ อันนี้ผมจับให้อยู่ด้วยกันตั้งแต่ ช่วงบ่าย ผมจับได้ตอนเที่ยงนะ มันไปอยู่ วิธีหาดีกว่า วิธีหามดหนามคู่นะของผมนะ ก็คือก่อนอื่นนะเราต้องเหมือนสมมติเราเดินรอบบ้านเราเห็นว่ามันมีมดหนามคู่เนี่ย เราก็ คิดได้แล้วว่าบ้านเรามีแน่นอนหนามคู่นะ ส่วน วิธีหาว่ามันอยู่ไหน เราก็ต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมดูค่อยๆตามเวลาเห็นมดงานเดินนะเราก็ค่อยๆดูว่า มันอยู่ตรงไหนแล้วค่อยๆเดินตามอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าพวกนี้เวลามันรู้ว่าตัวว่า เราแอบดูอะ หรือเดินไปใกล้ๆมันรู้ตัวนะมันจะหยุดนิ่งแล้วมันก็เหมือนมุดเข้าไปใต้หญ้านะ มันหลบเก่งแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ สักพักเลยแหละ พอมันเห็นว่าปลอดภัยมันก็จะเดินต่อ เนี่ยผมแอบติดตามมันดู ตอนแรกผมไม่รู้ว่ารังมันอยู่ตรงไหน ก็คือไอ้งวดนี้ที่อยู่ที่ผมใส่ในนี้นะที่เลี้ยงในหลอดตอนแรกเลย อันนั้นผมไม่รู้ว่ามันรังมันอยู่ที่ไหนนะแต่ว่าค่อยๆจับทีละตัวพอเห็นมันเดินก็จับทีละตัวทีละตัวทีละตัว จนได้มาประมาณตอนนั้นได้ประมาณ20ตัวได้มั้ง แล้วก็ พอวันนี้นะครับก็ ที่จริงได้มดงานน้อยนะแต่ว่าได้ไข่มาตัวเนี้ยอันเนี้ยคือได้ไข่มาเยอะนะ คอยสังเกตดูว่าไข่เยอะมาก เอ้ยไม่ใช่อย่าไข่ดิไอ้ดักแด้ไอ้ตัวดักแด้ ของมันอะเยอะ มีเยอะมาก แต่ตัวใหญ่ๆไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะกันนะ คลิปอัปเดตว่า ได้มด หนามคู่ ชุดใหญ่นะ โอเค ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ รับคืนนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปอีกนะครับ